ห้องเรียนอนุบาลสอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเล่นอะไรกันนะ เดี๋ยวเราจะ ท่องคำคล้องจอง นะคะ เพื่อให้เด็กได้เด็กได้เรียนรู้ในหน่วยเงินทองต้องรู้นะคะลูก ทีนี้คุณครูมี วิทยากรที่น่ารักสองท่านนะคะอ่าขอเชิญคุณครูฝนกับคุณครูแพรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูฝนค่ะ
ครูแพรค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคำคล้องจองให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆทำตามพร้อมท่าทางนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะอ่า
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ
สองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรเย้เดี๋ยวอีกหนึ่งรอบนะคะ มาดูกันช้าๆนะคะอ่า
กรรไกร ไข่
ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ
ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
เย้
ขอบคุณคุณครูแพรกับคุณครูฝนค่ะ เด็กๆขอบคุณครูนะคะ แล้วก็ ลองเล่นดูนะคะ สนุกจังเลย เด็กๆก็ได้ฝึกความจำด้วย ขอบคุณครูฝนกับครูแพรอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ